สวัสดี ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่วันนี้ ครอบครัวเราก็มีกินปาร์ตี้กันเล็กน้อย แล้วก็มีจับของขวัญกันเหมือนทุกปี แต่ว่าปีที่แล้วไม่ได้จับแต่ปีนี้ได้จับแล้ว รับรองว่าของขวัญปีนี้ปังแน่นอน ใครได้กล่องของดิฉันและของลิกกี้ไปรับรองว่าแบกหลังแอนรับรองว่าแบกหลังแอนแบกกลับหลังแอนแน่นอนบอกได้แค่นี้
มัน จานกระเบื้อง800กว่าจานนะครับ <laughs>
ข้าว30 โล
นี่ครับของขวัญนี่ยังมาไม่ครบนะครับสมาชิกมีอีกไอ้กล่องข้างบนทุเรศทุเรศของใครเนี่ย
รอของน้องชาย
โอ้ ยน่ารักจะตาย
เอ้ย
เดี๋ยวรอของน้องชายคนเล็กยังไม่มา
ต่อข้าวเซเว่นก็พอ
เออเซเว่นก็ได้แล้ว 300
ครับ สนับสนุนหลักจากพี่ลิกนะครับแน่น้ำปลาตาเสือดาว
แก้วภาษาอังกฤษของไอ้เบนซ์อะแก้วแก้ว
ฮะ
ขมิ้น
เฮ้ยตบหน้าแตก แกล้วแกล้วรู้จักแกล้วเหรอ
ไป
แล้วจิ๊บไปก็บอกว่ากล้า ล้างเกลือแล้วก็แช่โค้กแล้วกินได้เลย เอาผักมาด้วยนะ ตักผักไป เอาตักไปให้ตาเอาผักสวยๆโอ้ย ตาจับมาแล้วนะคะ เบอร์ของขวัญของตาเบอร์อะไรเบอร์7ใช่ไหมของตาเบอร์7ตาจับได้เบอร์ ขอเชิญคุณเจ้าของของขวัญเบอร์3มอบของขวัญเบอร์3ให้เองตาด้วยนะคะ
นี่เบอร์3เบอร์3
เอาเบอร์3ออกก่อนนะคะ จิ๊บคืออะไรวะ
เอาไปคุณตา นี่
ของคุณธนิตานะคะธนิตาได้เบอร์อะไรคะ
เบอร์สาม
คุณธนิตา เบอร์6ค่ะ คุณธนิตา
ของใครวะ
นี่
คุณธนิตาได้ของสมชัยค่ะ
มา คุณสมชัยเอามา
คุณสมชัยถวายเอ้ยถวายวะ
เอาดูได้ดูได้ เบอร์ 6 อุ้ยหนักนะแม่
ต่อไปก็เป็น ต่อไปคุณเป็นคุณสมชัยค่ะ
โอเค
โอเค
ได้ก็ดีนะ
เชิญค่ะคุณสมชัยเอาแอบดูสิคะเดี๋ยวตกค่ะเดี๋ยวตก คุณสมชัยได้เบอร์5ค่ะ
ของใครอ่ะ
โอ้ยได้ของดีนะจุ้ย
ของหนูสองอันเลย เอามามอบมามอบ
มา มอบด้วยมอบ
นาฬิกาพอผ้าห่ม
ให้คุณสมชัย มอบให้คุณสมชัยดีดีดี
นาฬิกาพอผ้าห่ม
ฉันต้องแกะเลย
โอเค
นี่มัน
แกะเลยแล้ว
คุณสุรดาได้ของคุณอำนาจ
นะ
ต้องแกะเลย
คุณสุรดา
ต้องลองแกะ
สุรดาได้เบอร์4ค่ะ ได้เบอร์4
ของอาเบน
ตาย
ไปมา
เงาผ้าห่มไปนอน
เฮ้ยอย่าบอกนะว่ากูกับลิกจะได้สลับกันเนี่ย
โอ้
หนูอยากได้ของตา นี
ต่อไปเดี๋ยว
่
เอาผ้าห่มไปใช้
คุณอำนาจค่ะ คุณอำนาจค่ะ
เดี๋ยวได้เบอร์ 7
คนน่าจะได้กล่องใหญ่ที่สุดไปหรือเปล่าคะเนี่ยคุณ
ลำนั้นนะ ลำนั้น น่าจะได้ของใหญ่นะ
แบ
อำนาจ
กหลังแอนนะ
เบอร์7
เบอร์7โอ้ยไปไปเราไปด้วยกันไปไปเราไปด้วยกัน
ไปด้วยกัน
ฮะ
เอายังรอบ
นี่กูกับลิกจะได้สลับกันจริงเหรอ
ฮะ
แม่ของคุณตา
ถ้างั้นเอางี้
ของเจ้ด้วยเอามาเลย
ของเจ้ ก็ของลิกเนี่ยให้เป็นรางวัลพิเศษเพิ่มไปก็คือเป็น3รางวัลเลยนะ ก็ คือทั้งซองนะแล้วก็อันนี้แล้วก็ของเจ้
Very good Very good
Okay, now we're gonna change. We're gonna have special gift for three now. You are gonna be big special gift now.
นี
Cash around again.
่
And this one special gift and mine. Okay?
Okay.
นี
Yeah, we cashing again.
่
Yep, that's good.
Okay.
That good
บอกแล้วใครได้ของกูแบกหลังเอ็นใครได้ของกูแบกหลังเอ็นกูบอกเลย
ลิกแบก
เล็กบอกว่า so hard
So,
เฮ้ย
three more prizes, huh?
ไอ้มันเล็กแล้ววะ
ต้องจับพร้อมกันมา
ได้มา
จับแล้วก็เก็บไปก่อน จับแล้วเก็บไปก่อนเบอร์มันครบ
เบอร์มัน
เบอร์ครบแค่1
แล้วเหรอ
2แล้วก็ 8เนี่ย
เออ 3 1 2 8
เอากัน
1 2 8ใครได้เบอร์3เบอร์เนี้ยก็ได้เอาไปเลยใช่สมชัย
ด้วย
ใช่เบอร์อยู่นี่อันหนึ่งอะ
อ้าวเบนทำไมเป็นคนที่ใส่อย่างนี้อะเบน
เอามาคืนก่อน
โอ๊ย ไปทำไมอะเบน
Put them all back. All back. No, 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 all back.
เอาไปเอาไปของ
All back. Gotta be fair.
โอ้
ตาจะบอกว่า
Gotta be fair.
โอ้
ตาจะบอกว่าไม่ยุติธรรม
And
ทำไมเป็นคน แบบ นี้
start in a different order now.
เอาไปเอาไป
สมชัยก่อนสมชัย
ต้องรับตาเลยเหรอ
เนี่ย
Just one.
กูรู้แล้ว
สุกระดา
อย่าเพิ่งแก้อย่าเพิ่งแก้
อย่าเพิ่งแกะ
โทรศัพท์จะตก
อ้าว ไอ้กูขำ
เบอร์หนึ่งเนี่ย
อ้าวอ่ะ
เราจับไม่ทุกคนเลยใช่ไหม
มาเป็นเบอร์หนึ่งเลยเนี่ย
มีสิทธิ์เพราะว่ามันมีเบอร์8เข้ามาก็จะได้จับทุกคน
อันนี้เรามาพิเศษเบอร์อะไร
138
1 1 2
เอา 128
1 2
กูได้
โอ้
8
เบอร์เดิม
เมื่อกี้ได้เลขสองโอ้
8
กูได้เบอร์เดิม
เมื่อกี้ได้เลขสอง อ่ะทำไมเหลือสองอันละ
กูได้เบอร์เดิมเลย
ตา เดียว เล็กเล็ก
หนึ่ง
1 2 8ขายได้เฮ้ยฉันไม่ได้ฉันได้4
กูได้เบอร์เดิม
อ่ะโอด
อุ้ยเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
ไอ้เบอร์อะไร
ตา
เบอร์หก
ตาโอดลิงอ่ะ
Who won? I haven't got it.
อ้าวฉันละซีเบอร์2
ลิกมาให้เบอร์ลิก
เฮ้ย ของเอง วะ
Chicken you number one
But this one.
เฮ้ยเบอร์ 8 คนแรกเลยเบอร์
โอ้ยฉันต้องแบกหลังแอนสิเนี่ย
แลกหลังแอนไปเลย
กูได้เบอร์เดิมเลย
คืออะไรนะ
เอ๊
โอ้ย อ้าวได้อิงได้เบอร์หนึ่งไปโชคดีมากนะเนี่ย
เอ๊
ตานี้แหละมาลุ้น
โอเค
Okay.
กันว่าใครจะห่ออะไร
โอเค
ตานี้แหละมาลุ้นกันว่าใครจะห่ออะไรแกะ
Okay.
ไอ้จ้อยมึงได้เบอร์อะไรนะจ้อย
การ เบอร์3
อุ้ยแม่
จิ๊บมึงไม่ไหวจริงๆนะ
Off to seven.
อุ้ยอุ้ย
Hey.
เจ๊ถือไว้ก่อน
Alice.
หลังแอนบอก
Off to 7-Eleven now.
โอ เค
<laughs>
โคตรหนัก
โอเคโคตรหนักโคตรหนักของจริง
ไหวปะเนี่ย
ว้าตา
Ever so heavy.
ไหวปะเนี่ย
Ever so heavy.
ว้า หนักมากเลยอ้วนออกไป
การแกะประจานกันเกิดขึ้น
แกะแกะแกะ แกะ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 
I win nothing.
เอาของ
เฮ้ยสงสารตาตอนแรกตาได้เบอร์สอง
I win nothing. <laughs>
อาเวน
ไอ้เบนคนไอ้เบนคน
นี่ไงลู
ตาจะได้แบกหลังเอ็นแล้วนะ
กสะใภ้ได้แล้วไง
ถ้
ไอ้ลูกเอา
วยจานมาแล้วหนึ่ง
เอา เปิดทีละคนเปิดทีละคน
ถ้วยจานมาแล้วหนึ่ง
อ้าวไอ้โอ๊ตมึงเล่นนะจุยแล้ว
นี่ของอุ่น
อ้าวแก้วมาแล้วหนึ่งเพชรปลอมมาได้อยู่
นี่ ได้อะไรวะเนี่ย
ที่ทำงานพอ
สวยมาก
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ
โอ้ ถ้วย
ด้วย
แก้วกาแฟตาเอาไปเลยสินะ
นี่มาซูมกล้องเบอร์3ของเราว่ามัน
Wow.
Amazing ขนาดไหน
ไอ้กล่องเบอร์เลข3มันต้องแกะเราไปแกะที่บ้านดีกว่า
ล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เบอร์สามนี่มันยังที่สุด
เบอร์3คือ Amazing จ้ะ
ไหน
ลิกทำหน้าแบบว่าสงสัยมากไอ้ดู
ตาได้ของไอ้จิ๊บ
I want to know
เฮ้ยมันห่อสอง
ตา
เอ๊ะ
ชั้นอะ อะไรวะ
Let him do that then.
จะดูหนังดูหนัง
ไม่สนใจของขวัญแล้ว
ได้ทองตั้ง2 บาทไม่เอา
เออ
เจอของขวัญเองไม่เอาเลยอะ
ทุเหรอ
หูฟัง
How?
โอ้ตาตัดหญ้าไปใส่ไปสบาย
ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ตาบอกเซ็งเลยกู
เฮ้ย รุ่นเดียวกับที่พี่ใช้เลย
จริงเหรอ
ใช้ดีมาก
เหรอเฮ้ยมาแล้วเว้ยชุดหม้อชุดหม้อ
ไม่ใช่รุ่นเดียวกันของฉันมันอันนี้นี่ว่าของฉันมันของอันนี้นี่ว่า
อ่ะ ต่อไปของใครใครจะแกะ
ของฉันมันของมีนี่ว่าของ
นี่
MI มี่อ่ะ
อ๋อ
อ๋อเสี่ยวมี่นะ
เสี่ยวมี่เสี่ยวมี่
เองได้ของใครเนี่ย
เอ้ยของตาของตา
อันนี้ของสมชัย
สมชัยคือ
ตาใช้เป็นป่าวะเนี่ย
ชัย ลูกตาก็ใช้ได้
ต้องบอกตานะว่าเขา ชาร์จยังไงอะ
Wow, saucepan.
นี่
ฟังกับโทรศัพท์สบายเลย
สมชัยนั่งฮอในรถเลยนะ
เฮ้ยชุดหม้อเลยเหรอ
10 piece นะ
10-piece cook set.
อย่าง
เย็ด
บอก
ลดอย่าง ลด
cooking set
ได้ของดีมาก
โอ้โห
จ้า
ใช่เปล่า
ใช่เปล่า
You'll be able to walk, hey?
ทั้ง
เป็นเลิศ
โอ้ย
นี่เป็นชุดเล
โอ้ยโคตรดีเลย
ย
10 ชิ้น
นี่ ลงทุนจับกับคนละร้อยทำไมเอามาเยอะจังเนี่ย
Oh. All round to Gyps for next New Year.
ดีมาก
อ่ะเองดูลุงจันได้ของเองเครียดเลยดูดิ <laughs> ไม่ดูเลยดูนั่งอย่างเดียวเลย
จิ๊บบอกว่าปีหน้าขอแก้ตัวใหม่
ตามดีนะ สุกระดาแล้ว
สี่นี่ของใคร
อ้าว
ของคุณอำนาจอินโต
คนอำนาจวงบอกชื่อ
เออเราอยากรู้เหมือนกัน
สีกล่องนี้น่ารักมากเลยสีชมพูด้วย
ตาเนี่ยมันเป็นบลูทูธแบบลอยอะ
นี่ก็สั่งมาตั้งแต่เช้าแล้วนะ
โทรศัพท์ตาก็ใส่แบบใส่ลอยไปเลยอะ
ตาดูคลิปโป้ไม่มีใครได้ยินอ่ะ
ดีอ่ะ
ทำไมไปทำอย่างนั้น
ใส่ลอยแบบเนี้ย
โอ้
โอ้
Oh.
เฮ้ยน่ารัก
มันคือ เฮ้ยน่ารักอ่ะ
เออ สั่งมาจากประเทศสั่ง
คืออะไรอ่ะ
ของนาเบนแน่เลย
มาจากประเทศนอก
ซื้ออะไรแบบเทคโนโลยี
อุ่นไปใส่นมกินจะได้ <laughs> โตสูง
อุ่นมึงแลกกระตากันเลย
ของใครต่อ
เอาแมว
อุ่นบอกชอบเลยอ่ะ
เอาเอง แกของเจ๊ดิอยาก
โอ้มันชอบเลยอ่ะ
อ้าว
เบอร์สองเบอร์สอง
เจ๊
เอออ้นมึงแลกกับตาเลย
มา100 ใบอ่ะ
แบกหลังแอนเจ้าของเขาบอกตองแดงนี่เหลือกี่บาท
เอ้ยมีตังค์ด้วยเหรอ
ทองแดงตัง
โอ้
ไม่ต้องแก้อายเขาแบงค์20
ค่ะแสดงว่าขาด20โคตรหนักหนักมาก
คืออะไรเนาะ
กูบอกตรงๆว่ากูไม่รู้จะเอาอะไรจริงๆกู
แม่เราจะแยกเอาหูฟังบลูทูธหนูไปได้นะ
บอกเลย เมื่ อกี้ได้คอยอิงแล้วจานใช่ไหมพี่โอมีไอ้หม้อนี่จานพอดีแหละเครื่องครัวไม่ต้องซื้อ
แน่ๆเลย
โอ้ประชันชิดนี่นึกไม่ออกเลยจะเอาอะไร
โอ้ โอ้ นม นม แน่ๆเลย
โอ้
ไม่เอาอะไรรู้ไหม ของยังไม่ได้เปิดเลยนะ
That was.
โอ้แม่
แล้วก็นึกขึ้นมามันต้องเป็นลมแน่ๆ
หนักกว่าหูฟังบลูทูธ ลุงไม่ต้องเสียใจบลูทูธดีแล้ว
มันคือนมไวตามิน
อ๋อ
แบกหลัง แบกหลังแอนนะทุกคน
ลุงไม่ต้องเสียใจบลูทูธดีแล้ว
โอ๊ย
นี่เบอร์สอง
กูนึกว่าเครื่อง
ของมันต้องกินนะเว้ย
นึกว่าเครื่องจาน
ของมันต้องกินนะเว้ยของมันต้องกินนะเว้ย
นี่ถ้าตาได้เสียใจกว่านี้
เอาเองรางวัลใหญ่
เอาเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่ง
โอ้ยกูขำว่ะ
ตาบอกกูให้เครียดแล้ว
ดูอะไรอะ
เฮ้ย
ให้คนอื่นดูดิ
ต้องซื้อนมไปอีกเดือนหนึ่งนะ
เอาดีนะมากเลยนะ ดีจริง
ผ้าห่ม
ชุดเลยด้วยได้ทั้งชุดเลย
ไง
อุ้ย
บ้านกำลังขาดแคลนผ้าห่ม บ้านกำลังขาดแคลนผ้าห่ม
แรกมันจะซื้อ
ลายอะไรอะ
เหมือนกัน
ใช่ไหม
สไปเดอร์แมน
ลายเนี่ยจุ้ยมันชอบ
น่ารัก
ได้เยอะได้ใช้ของเยอะ
ไม่มีอะไรหนักกว่านมแล้ว
จริง อ๋อ
อ๋อไม่ต้องแกะก็รู้แล้วตาใส่ให้เห็นนะชัดเลย
ไม่รู้จะเอาอะไรอ่ะคนแก่แล้ว
โคตรเยอะ กูบอกเลยคืนนี้กูรวย ตาขอบคุณครับ สร้างอาชีพสร้างชีวิตได้ พอเดี๋ยวไปนับที่บ้านต่อ
นับไม่หมดสักที
นับไม่ถ้วน
เดี๋ยวเสีย
ตังค์อยู่ไหนวะ
แล้วกูไม่ได้เลย
เอ๊ะเดี๋ยวเอา
ได้แล้วไง
ตังก่อน ขาดนม
Happy New
Year โชคดีปีใหม่ค่ะ
ใช่
นับตังค์
happy มีความสุข
นับตังค์แล้วนับไม่หมดสักทีหนึ่ง
ขำมากเลยอ่ะ
ขอให้เงินทองหลั่งไหลหลั่งไหลเข้ามา
ที่ลงทุน 290 ได้กำไรต้อง10 บาทเห็นไหมเนี่ย